การ์ตูนเด็กน้อยกับควาย เสนอตอนไปล่าสัตว์ เฮ้เจ้าบอย แกถือลังอะไรมา
เฮ้อก็ของที่เราจะเล่นวันนี้ไง
อะไรเหรอ นี่มันปืนนี่นา แกจะเอาปืนมาทำอะไร อย่าบอกนะว่า แกจะเอาไปยึดสนามเด็กเล่นอีก
โธ่เจ้าแสก นี่มันปืนจริง จะเอาไปยิงแบบนั้นได้ยังไงล่ะ ฉันจะเอาไปล่าสัตว์ต่างหากล่ะ
ล่าสัตว์เหรอ
ใช่แล้ว <laughs>
เฮ้ เจ้าวอก ตื่นได้แล้ว เราต้องไปกันแล้ว นี่เจ้าบอย ปืนมีแค่กระบอกเดียว ฉันว่าเราผลัดกันยิงคนละครั้งดีกว่า
ไม่เอาหรอกน่า เดี๋ยวฉันยิงคนเดียวเอง
ถ้าแกไม่เอา แกก็ไปคนเดียวเลย ฉันจะกลับบ้านไปนอนดีกว่า
เออ งั้นก็ได้ ยิงคนละครั้ง
ฮ่าฮ่า ต้องอย่างนี้สิ ถึงจะสนุกหน่อย
พวกแกช่วยกันหาสิ แถวนี้มีสัตว์อะไรให้ยิงหรือเปล่า
อะไรกัน ยังไม่พ้นเขตหมู่บ้านเลย มันจะมีสัตว์อะไรล่ะ
เออ มันต้องมีสักตัวสินะ พวกแกคอยดูแล้วกัน ฮ่าฮ่า นั่นไง เจอแล้ว เสร็จฉันแน่
เจอตัวอะไรเหรอ เจ้าบอย
กิ้งก่าไง เกาะอยู่ต้นมะพร้าว
โธ่เจ้าบ้า แค่กิ้งก่าไม่ต้องใช้ปืนล็อกหน้า
เฮ้อ ถือว่าเป็นการลองปืนก็แล้วกัน
เจ้าโด้คราวนี้อย่าให้พลาดอ่ะ หามาจนได้แล้วยังไม่ได้ทักตัวเลย เออน่าจับโย คราวนี้ได้แน่
เจ้าบอย อย่ายิง มีคนอยู่
แย่แล้ว ยิงโดนหรือเปล่าเนี่ย
อุทิขายทอดทอดเยย
ขาสองท่อนเลยเลย รีบไปดูกันเร็ว เฮ้ย เจ้าโดเป็นไรหรือเปล่า โดนยิงตรงไหน
ทำไม่ได้ถูกอีหยดด้า
เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้ที่ว่าขาสองท่อนล่ะ คืออะไร
ก็นู่นไง
ฮะ กิ้งก่าหรอกเลย
ไทยดีรู้ที่ขาถอดท่อนเลย
โถเจ้าบ้าทำเอาตกใจหมดเลย เกือบไปแล้วนะพวกแก ไปเถอะพวกเราไปต่อดีกว่า
แล้วพวกเราจะไปไหนหรอ
พวกฉันกำลังจะไปล่าสัตว์นะสิ
ขอพวกเราไปด้วยสิถ้าอยากย่าถัดด้วย
ไม่ได้หรอก พวกแกยังเด็กเกินไป
พวกแกหากิ้งก่าแถวนี้ไปเถอะ เฮ้อเฮ้อ
แย่จ้าถ้าพาไปย่างไก่ปลาท่าหน่อยว่าก่อนพ่อฉันกินได้หลายตัว
ไก่ป่าเหรอ
นี่จะดีเหรอที่ให้พวกนั้นไปด้วยแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกนะให้มันพาไปหาไก่ป่าก่อน แล้วค่อยไล่มันกลับ
เฮ้อเฮ้อน่าสงสารเจ้าพวกเด็กไร้เดียงสา
นี่เจ้าเยี่ยมมาอยู่เหรอ ไก่ปลาอยู่ไหน จะไปอยู่ได้ยังไงเล่า เอ้าไหนบอกพ่อได้ไปยิมมาไง เขาโกหกว่าตาหา
เฮ้เจ้าเหลี่ยม ไก่ป่าอยู่ไหนรีบพาไปเร็วเข้า
เออได้ เดินไปอีกหน่อยก็ถึงแล้ว เดี๋ยวฉันไปดูให้ก่อนแล้วกัน ทำไงดีถ้าหาไก่ป่าให้พวกเราไม่ได้ความถวยอายุเราแน่ อะเสียไก่ อะฮ่ายอดแล้วเดา เฮ้ทุกคนมาทางนี้เร็วถ้าเจอไก่ป่าแล้ว
สุดยอดมากเจ้าเหลี่ยม เจอไก่ป่าจริงๆด้วย
ไก่ป่าจริงๆเหรอทำไมมันเหมือนไก่บ้านจังเลย
ไก่ว่าที่ไหนจะไปอยู่ในป่าอ่ะ
เออจริงของแก
เสร็จฉันแน่งานนี้
เฮ้เจ้าบอยเมื่อกี้แกยิงกิ้งก่าไปแล้วนะ คราวนี้ถึงตาฉันบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกเตรียมไปเก็บได้เลย ล็อกเป้า เฮ้ยเจ้าไก่บ้าอยู่นิ่งๆสิเฟ้ย พอนะพ่อทำไมต้องให้เลี้ยงไก่อยู่กลางป่าเนี่ย แถวบ้านก็มีที่เยอะแยะ เฮ้ยลำบากฉันต้องมาคอยเฝ้า เซ็งชะมัดเลย นี่เจ้าวอก เมื่อไหร่แกจะยิงสักที โธ่เจ้าไก่ตัวนั้นมันยังเดินอยู่เลย รอให้มันหยุดก่อน โธ่เจ้าบ้า แล้วทำไมแกไม่หายิงตัวอื่นล่ะ เออ นั่นสินะ เจอแล้ว เสียงปืน เสียงปืนมาจากไหน โจรขโมยไก่ พวกแกมาขโมยผิดที่แล้ว เตรียมเจ็บตัวได้เลย พวกแกรีบไปเก็บมาเร็วๆ เดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาก่อน
อุจิพัวยาวเก็บปลาตัวเยอะเยอะ
เจ้าพวกหัวขโมย เอาไก่มานี่นะ สวยแล้วไง นั่นมันไก่บ้าน แถมมีเจ้าของด้วย เป็นเพราะแกเลยเจ้าเหลี่ยม
ไปเถอะรีบหนีกันเร็ว
เฮ้เดี๋ยวพวกนั้นย่า
งานนี้ตัวใครตัวมันเฟ้ย
เฮ้ดูได้สิพวกเรามากันแล้ว เฮ้ทุกคนพวกเราด้วย
ยังมีคนอื่นอีกเหรอ เฮ้อดีเลย จะได้จัดการทีเดียวเลย เจ้าพวกบ้า จะวิ่งมาทางนี้ทำไม
ยอด้วย
ทำไงดี มันตามมาติดๆเลย เจ้าลิง ทิ้งไก่ซะ มันจะได้เลิกตาม
ที่ไก่เยอะเสียดายใจเลยลูกสาวยีได้แล้วเที่ยว
ทิ้งไก่เดี๋ยวดี
เอิบก็ได้
น้อยพวกแก ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆ เจ้านั่นมันไม่ตามมาแล้ว พวกเรารอดแล้ว เอาไงต่อดี
ถ้าอยากกลับบ้านแล้ว
จะกลับได้ไงเล่าเดี๋ยวก็โดนเจ้านั่นเล่นงานหรอก
เอาทำไมดีอ่ะ
เราต้องอ้อมไปอีกทาง
แล้วก็รีบไปกันเถอะถ้าไม่อยากอยู่แถวนี้แล้ว จะไปไม่ได้นะ เจ้าดียังไม่มาเลย เอ๊ะเจ้าด้านว่าทำอะไรอยู่ เฮ้ทุกคน ฉันได้ไก่คืนมาแล้ว
อะ พวกแกอยู่นั่นเองหรือแกตาย ทุกคนตัวใครตัวมัน
เฮ้ทุกคนเป็นอะไรหรือเปล่า พวกฉันไม่เป็นได้ เอ๊ะพวกเราบอยอ่ะ หรือว่า
พวกฉันอยู่ทางนี้เฟ้ย
เอ๊ะพวกเราไม่เป็นไรหรอ เอ๊ะเถียวตุ๊ตาเมื่อกี้อ่ะ
ใครก็ได้ช่วยฉันออกจากหลุมนี้หน่อย
ที่แพ้เจ้าด้านก็วิ่งตบหลุมไปเองเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าจะอยู่ชะมัดเลย ไอ้หยุบด้ามันเป็นอยู่ไม่ได้ ถ้าจะไปหยุบเอาไว้ตะถะ คุณเป็นยายพาแน่นอนที่ทำหูแบบนั้น
เฮ้ทุกคนมีคนกำลังมาทางนี้หาที่หลบก่อนเร็ว
เดี๋ยวจะไปอยู่กับดะต้นมูไหม ถือว่าไม่โตเยอะ แค่นี้ก็เอากลับบ้านไม่ไหวแล้ว
อะไรกัน ดูเจ้าทารกสองคนนั่นสิ มันได้หมูป่าตัวเบ้อเริ่มเลย ดูพวกเราสิ ได้ไก่ตัวเดียวเอง อย่างนี้ยอมไม่ได้ ไปเถอะพวกเรา ไปล่าหมูป่ากันเถอะ
จะไปล่าให้เสียเวลาทำไมล่ะ ในเมื่อหมูป่าก็อยู่ตรงหน้าแล้ว
เอ๋
หยุดนะพวกแก ส่งหมูป่ามาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย พวกแกจะไปไหน ตามไปเร็ว
เอาใจดีอย่าหมูป่าแบบนี้ควรดีไม่ทันแน่ งั้นเอาหมูไปทอดในป่าก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เอาหมูป่ามาซะดีๆ เจ้าแซก บอกให้พวกนั้นมาช่วยที
เฮ้ย พวกแกทุกคน มาช่วยวิ่งไล่กันเร็ว อะ เจ้าพวกนั้นหายไปไหนกันหมด นั่นไง พวกทารกมันไปทางโน้นแล้ว
มันลากหมูป่าไปด้วยหรือเปล่า
ไม่เห็นนะ
งั้นก็แสดงว่ามันซ่อนหมูป่าเอาไว้ในป่านี่สินะ พวกเราแยกย้ายไปหาเร็ว
เจ้าพวกบ้า แกเอาหมูป่าไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย เอ๋ ตรงนี้มีพุ่มไม้ด้วย เหมาะมากที่จะซ่อนหมูป่า ฮ่าฮ่า เจอแล้ว เฮ้ยพวกเรา เจอหมูป่าแล้ว รีบมาเร็ว เอ๋ เสียงเจ้าวอก
เสียงมาจากทางไหน
หมูหนักขนาดนี้ เจ้าทารกมันลากมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยพวกแก มัวทำอะไรอยู่ มาช่วยลากหมูป่าเร็วๆ ให้ฉันช่วยดีกว่า เอ๋ ใครกัน แกเป็นใครกัน ฉันผ่านมาทางนี้พอดี ได้ยินเสียงเลยแวะมาดู อ้าวเหรอ งั้นก็ดีเลย ช่วยลากหมูป่าออกไปจากป่านี่ที ได้ ว่าแต่ว่าหมูป่าตัวนี้แกได้มายังไง อ๋อ ฉันเป็นคนยิงเองกับมือเลย เหรอ แกตอบผิดเจ้าหัวขโมย เสียงมาจากทางโน้น อะ หมูป่าอยู่นี่เอง เอ๋ แล้วเจ้าวอกหายไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย เจ้าวอก เจ้าบอย พวกแกอยู่ไหน มาช่วยลากหมูป่ากันหน่อย ให้ฉันช่วยดีกว่า เอ๋ เจ้านี่คุ้นๆแฮะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ แกไม่ต้องรู้หรอกเจ้าหัวขโมย
นั่นมันเจ้าของไก่นี่นะ เจ้าพวกโง่เอ้ย แค่นี้ก็ดูไม่ออก ดีนะที่เรามีไหวพริบ รีบหนีดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าลูกไม้ตื้นๆ หลอกฉันไม่ได้หรอกเฟ้ย เจ้าบ้า ใครมาขุดหลุมไว้แถวนี้
ผมนั่นหน้าเจ้าโจรยาย ดูได้ยกต่อไปเถอะ ไปเถอะไปเอาหมูป่ากลับบ้านดีกว่า
เจ้านั่นเป็นยังไงบ้าง
ก็ตกอยู่มาดูกับดาวทันที นี่นะที่พี่มาช่วยให้ทัน ไม่งั้นพวกมันก็เอาหมูป่าไปแล้ว ฉันหิวข้าวแล้วเรารีบกลับบ้านกันเถอะ
ยังกลับไม่ได้หรอก พี่มีอีกเรื่องที่ต้องไปทำ
เอ๊ะเรื่องอะไรหรอ
ตามมา เดี๋ยวก็รู้
เฮ้เจ้ายีดูที่ไก่ถุยอ่ะ มันจะเปียกๆอยู่และต่ออีกหน่อยท่อแม่แฮ่แค่นี้ก็กินได้แล้ว รีบกินเถอะเดี๋ยวมีคนมาเจอ ในป่าแบบนี้ไม่มีใครหาเจอหรอกนะ
โธ่เจ้าบ้า ขวัญเยอะขนาดนี้ ใครจะหาไม่เจอ ดูไก่พี่สิ พวกมันเอาไปย่างซะแล้ว
แล้วก็จัดการมันเลย
ไม่ต้องรีบหรอก เดี๋ยวรอไก่สุกก่อน
เอายะ แค่นี้ก็พอฉันว่าประจุดีแล้ว เยี่ยมเลยได้กินนาทีเฉียวชะมัดเลย เจ้าแม่เอาลงมาได้แล้ว โอเค
ตอนนี้แหละ เฮ้ยพวกแก เอาไก่ฉันมาคืนเดี๋ยวนี้
เยอะทันด้วย วันนี้ช่วยดียวัดเลย ได้ทำหมูป่าได้ทำไก่ย่างเลย